สวัสดีครับ ครูวัด Day to Day Yoga Studio นิ่ง เบา สบาย ใช้แรงแต่น้อย ฝึกโยคะไม่ใช่เรื่องยาก ฝึกง่ายๆ สไตล์ครูวัด สำหรับวันนี้ครูได้นำคลิปดีๆ ที่ครูได้สอนให้กับนักเรียนที่หนึ่งนะครับ เป็นคลิปการสอนแบบง่ายๆ ให้ได้เรียนรู้กันว่าโยคะเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย เรามาฝึกกัน เรามาดูกันให้เห็นถึงการตึงตัว แล้วเราจะอยู่กับโยคะยังไง โยคะไม่ใช่เรื่องยาก ฝึกง่ายๆ สไตล์ครูวัดกันนะครับ แล้วเราไปดูคลิปกันเลย
อย่างต่อเนื่อง ห้ามกั้นหายใจ สิ่งที่เรากั้นหายใจอ่ะมันกั้นจากความทุกข์ของเรา สังเกตได้เวลาเกิดการตึงตัวก็คือความทุกข์ สิ่งที่พระเจ้าตรัสเหมือนกันก็คือ ทุกข์มีไว้ให้เห็น ไม่ได้มีไว้ให้เป็น ในโยคะเนี่ยส่วนใหญ่อะเราไปจับในความทุกข์ รู้ไหมครับว่าความทุกข์ของโยคะเกิดตอนไหนมั่ง เจ็บปวดตอนตึงตัว นั่นแหละมันเลยทุกข์พอเราทุกข์เราไปจับความรู้สึกว่ามันทุกข์ยิ่งจับมันก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งจับมันก็จะยิ่งเจ็บ ดังนั้น สมองเราอะมันฉลาดมากครับ มันจะสั่งการอัตโนมัติ เป็นเรียกว่าส่วนสมองของ unconscious อย่างเช่นเวลาเราไปโดนความร้อนปุ๊บมือเราจะเด้งทันที เหมือนการฝึกโยคะพอก้มตัวไป โอ๊ย ตึงปุ๊บเจ็บปุ๊บสมองมันบอกหยุดทำทันทีนะไม่นั้น เธอกล้ามเนื้อเธอจะฉีกนะ มันจะบอกตัวเองเพราะมันรักตัวเอง ดังนั้นเราก็จะตอบสนองด้วยการกั้นหายใจ เม้มปากหน้ายู่ พอเรากั้นหายใจเม้มปากหน้ายู่ปุ๊บกล้ามเนื้อจะเกิดการหดเกร็ง มันจะไม่ยอมทำงานแล้ว มันจะล็อกตัวเอง เพราะว่าฉันจะทำต่อทำไมอะทำแล้วฉันจะอันตราย ดังนั้นพอเรารู้เท่าทันที่มันบอกเจ็บปุ๊บ กลับมาหายใจอย่างต่อเนื่องเข้าและออก เข้าและออก พอระหว่างที่เราหายใจเข้าและออกจิตเราไม่ไปจดจ่อความทุกข์หรือความเจ็บละ ร่างกายก็จะเริ่มผ่อนคลายรีแลกซ์ขึ้น กล้ามเนื้อที่มันเกิดการ stuck หรือติดมันจะเริ่มคลายตัวเบา หลังจากนั้นเราจะค่อยๆลงไปอย่างช้าๆตามลมหายใจออก อย่างแบบนี้ครับดูง่ายๆเลยครับ หายใจเข้า หายใจออก โอ๊ย เจ็บ พอเจ็บแล้วทำไงล่ะครับ ในห้องนักเรียนเยอะ คนเขาไปต่อได้เขาก็จะลงเรื่อยๆ แต่คนที่ไปต่อไม่ได้ทำไงดี สมองก็บอกว่าให้หยุด แต่ในห้องครูก็บอกให้ลง เอาละสิ ปากก็เม้ม กั้นหายใจก็ต้องกั้น สมองบอกให้หยุด แต่มือเราก็ต้องทำ มันเจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งคลาส เรารู้สึกทำไมฝึกแล้วมันทรมานจัง ทำไมเราไม่ได้เหมือนคนที่เขาทำได้ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะฝึกยังไง เพราะเราคิดอย่างเดียวฉันจะต้องลงให้ได้ ดังนั้นโยคะสิ่งสำคัญคืออย่ากลั้นหายใจ จับความรู้สึกตัวเองให้ทัน อย่าไปสนใจคนรอบข้างว่าเขาทำได้โอ้โหขนาดนี้ฉันต้องทำได้เหมือนเขา โยคะอยู่กับตัวเราเอง อยู่กับความรู้สึก อยู่กับลมหายใจตัวเรา คนอื่นเขาลมหายใจเขายาวกว่าเราไม่เป็นไร เราได้แค่ไหนแค่นั้นเราฝึกไปเรื่อยๆแล้วเราจะมีพัฒนาการขึ้น พัฒนาการขึ้น การทรงตัว การยืน การเดินจะค่อยๆดีขึ้น
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนสิ่งที่ครูได้สอนไปในคลิปวิดีโอนี้ นักเรียนจะเห็นว่าการสอนที่ครูได้สอนไปเนี่ย เป็นการสอนให้เห็นถึงการตึงตัวการคลายตัวของกล้ามเนื้อและเราจะอยู่กับโยคะยังไงเมื่อเรารู้สึกตึงเมื่อเรารู้สึกเจ็บ แล้วทำไมเรารู้สึกทรมาน จากที่ครูได้สอนไปครูอยากสรุปให้นักเรียนได้เห็นว่าโยคะเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย เราจะทำยังไงล่ะเมื่อเกิดการตึงตัว ก็ให้เรารับรู้ที่ลมหายใจของเราว่าเรายังกั้นหายใจไหม เราเม้มปากไหม แสดงสีหน้าอาการไหมตรงนี้แหละครับสำคัญ เมื่อเราเกิดการตึงตัวเมื่อเรารู้สึกเจ็บร่างกายจะสั่งเราให้เรากั้นหายใจทันทีเราจะทำไงดีล่ะครับนักเรียนเราก็กลับมาหายใจเข้าและออกอย่างต่อเนื่องเข้าและออกอย่างต่อเนื่องกำหนดจิตของเรา ไปที่ลมหายใจ หลังจากนั้นการตึงตัวที่เกิดขึ้นมันจะเบาลง มันจะคลายลงครับนักเรียนเหมือนดั่งที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ก็คือทุกข์มีไว้ให้เห็น ไม่ได้มีไปไว้ให้เป็นนะครับนักเรียน เนาะหลังจากที่ชมคลิปไปแล้วลองเอากลับไปทำกันดู และ ถ้าชื่นชอบและเป็นประโยชน์ยังไง ครูรบกวนนักเรียนช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อครูจะได้นำคลิปการสอนดีๆมาให้นักเรียนได้ดูกัน นะครับ และอย่าลืมกดติดตามให้ครูด้วยนะครับ สำหรับนักเรียนท่านใดมีข้อสงสัยยังไง แจ้งครูมาได้เลยในรายละเอียดที่ครูให้ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ สิ่งสำคัญ โยคะไม่ใช่เรื่องยาก ฝึกง่ายๆสไตล์ครูวัด สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับนามัสเต